สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองนะคะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยค่ะ ของพ่อเซียนสิรินธรมาฝากค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามและก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกะมาพบมาพ้อกันนะคะ ช่วงเช้านะคะสำหรับเซียนซองนะคะทางยังบ่เกินเที่ยงเอิ้นเช้าได้อยู่คุณพ่อคุณแม่ <laughs> บ่รู้ว่าผู้อื่นนะจะเอิ้นว่าจังใดนะคะสำหรับเซียนซองถ้ายังไม่เกิน 12 นาฬิกานะคะ ยังเอิ้นว่าเช้าได้อยู่นะคะ วันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่ 10 กันยายน 2566 แล้วนะคะใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นเข้ามาเรื่อยๆคุณพ่อคุณแม่ นับถอยหลังอีก6มื้ออีก5มื้อก็สิฮอดเลขรัฐบาลไทยอีกแล้ว โอ้ยงวดนี้คือรู้สึกว่าไวเป็นพิเศษหรือเซียนซองรู้สึกไปเองนะคะ บางท่านก็สิรู้สึกว่าไวบางท่านที่รอคอยก็สิรู้สึกว่าช้าเอ้าสำหรับคลิปนี้นะคะก็คือจังที่บอกคุณพ่อคุณแม่เซียนซองก็จะมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของพ่อเซียนสิรินธรมาฝากนะคะพ่อเซียนสิรินธรนะคะเพิ่นก็เป็นเซียนเลขลาวอีกท่านหนึ่งเนาะของทางช่องบุญนำโชคนะคะ หลายท่านหลายคนก็จะได้ยินชื่อพ่อทุกๆจันทร์พุธศุกร์อยู่แล้วนะคะมื้อนี้นะคะพ่อกะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยมาให้ FC ได้พิจารณานำนะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ งวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้นะคะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างเส้นซองจะจวดเลยเด้อคุณพ่อคุณแม่สำหรับงวดนี้นะคะพ่อเซียนสิรินธรนะคะ ให้ตัวเลขชุดร่วมมาคุณพ่อคุณแม่ ก็คือให้เลขมาชุดเดียวนะคะ ไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ เลขชุดนี้นะคะ ที่พ่อเซียนสิรินธรนี่ให้มานะคะก็มีทั้งตัววิ่งตัวรูดมาให้นะคะ เลขจับคู่นะคะ แล้วก็เลข3ตัวค่ะ คุณพ่อคุณแม่มาดูในส่วนตัววิ่งตัวรูดก่อนนะคะ ในงวดนี้พ่อเซียนสิรินธรบอกว่า เด่นวิ่งรูดคือ0กับ4นะคะคำนวณออกมาได้ตัวเด่นในงวดนี้คือ0กับ4นะคะ จับคู่มาให้นะคะ ก็มี 10 20 40 50 60 70 80 45 46 และก็47ค่ะ ฝากกันแน่2หางนะคะ กันไปที่42 และก็90ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ อันนี้คือเลขจับคู่เนาะบัดนี้มาเบิ่งในส่วนเลข3โตวนะคะ งวดนี้ให้มาทั้งหมด7หางนะคะ ในส่วนเลข3ตัวนะคะ ก็มี 140 210 780 450 790 250 แล้วก็ 670 นั่นเองค่ะ ตัวเลขชุดนี้นะคะ พอเซียนสิรินธรบอกว่า เอาชุดเต็มไปให้ FC พิจารณาก่อน พอคำนวณออกมาแล้วได้ชุดเต็มตามนี้เลยนะคะ แต่โค้งสุดท้ายนะคะ ใกล้ๆเลขสิออก พ่อจะมาเน้นให้ว่างวดเนี่ยสิเน้นให้เบิดทุกอย่างเลยนะคะบ่ว่าสิเป็น เลข ตัววิ่งตัวรูดนี่ ตัวเด่นที่ให้มา0กับ4นี่ โค้งสุดท้ายสิเน้นให้เหลือตัวเดียว ว่าสิเน้นเอาตัวใดเนาะแล้วก็เลขจับคู่นี่พ่อสิคัดให้นะคะ เอาไปหน่อยๆหางกับพ่อนะคะ แล้วก็เลข3ตัวก็สิเน้นให้คือกันว่าสั่นพ่อว่า อ่ะคุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะ สำหรับเลขชุดเต็มที่พ่อเพิ่นให้มานะคะ นี่ที่เซียนซองอ่านไปวังหันนี้ละคุณพ่อคุณแม่นะคะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ ของเซียนสิรินธรนะคะ ประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี้นะคะ นี่ ตัวเด่นตัววิ่งตัวรูดที่ได้มา 2 ตัวนะคะ ก็คือ 0 กับ 4 ค่ะ จับคู่มาให้มี 10 20 40 50 60 70 80 45 46 47 ค่ะ กัน 2 หางนะคะ กันไปที่ 42 แล้วก็ 90 นั่นเองค่ะ ว่าวถึงเลข 90 นะคะ ในงวดนี้นะคะเซียนซองสังเกตมาหลายสำนักแล้วนะคะ ให้เลข 90 มาแทบทุกสำนักนะคุณพ่อคุณแม่ น่าจับตามองมากๆนะคะสำหรับเลข 90 ในงวดนี้เนาะก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ วนกลับมานะคะ ในส่วนเลข 3 ตัวของเซียนสิรินธรนะคะให้มาทั้งหมด 7 หางนะคะ ก็มี 140 210 780 450 790 250 แล้วก็ 670 นั่นเองค่ะ นี่ก็คือชุดเต็มนะคะ ย้ำอีกครั้งว่า เดี๋ยวโค้งสุดท้ายนะคะพ่อเซียนสิรินธร จะมาเน้นให้นะคะบ่ว่าสิเป็นโตเด่นนี่สิเน้นให้เหลือแค่โตเดียวนะคะ เลขจับคู่ก็จะเอามาให้น้อยๆหาง ตามปกตินะคะ ถ้าพ่อเซียนสิรินธรสิเน้นนี่ เน้นบ่เกิน4หางคุณพ่อคุณแม่นะคะ เลข3โตนี่ก็จะเน้นบ่เกิน2หาง ก็ต้องคอยติดตามเบิ่งเนาะว่าโค้งสุดท้ายนะคะพ่อเซียนสิรินธรจะมาเน้นให้โตใดนะคะ เพิ่นสิมีที่เด็ดอิหยังมาฝาก FC นะคะ อาจจะได้เลขมีที่มามาบอนะคะ หรือว่าเป็นเลขฟันได้แคนๆบอนะคะ เดี๋ยวเซียนซองพยายามตามหาอยู่เรื่อยๆนะคะพอถ้าเกิดว่าพอเซียนสิรินธรนะคะ มีความเคลื่อนไหวจังใดเซียนซองจะเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งไวๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะบ่มีเลขลาวนะคะเซียนซองก็จะพยายามตามแนวทางต่างๆให้นะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ รอแนวทางของผู้ใดคอมเมนต์บอกเซียนซองนำนะคะเซียนซองจะได้ฟ้าวนำเสนอให้นะคะถ้าอันใดอยู่คอมเมนต์มาบอกกันนะคะ อยากได้แนวทางของไผลองคอมเมนต์มาบอกกันเนาะอ่ะสำหรับแนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะของเซียนสิรินธรนะคะอ่ะเดี๋ยวเซียนซองขอโชว์อีกรอบนึงเนาะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่นะคะหาหลายท่านหลายคนเบิงบ่ทันนะคะแคปหน้าจอไว้คุณพ่อคุณแม่ลองพิจารณาเบิงนะคะ คือเก่านะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านคือเก่านั่นแหละค่ะเซียนสิรินธรเพิ่นกะเอามาให้เป็นแนวทางนะคะคำนวณออกมาแล้วได้ตามนี้นะคะ ก็เลยอยากเอามาแบ่งปันซื่อๆนะคะไผที่เบิงแล้วโอ้บ่มักในเลขจุดนี้นะคะบ่เป็นหยังคุณพ่อคุณแม่เบิงซื่อๆก็ได้นะคะ นี่เนาะอ่ะกะชัดเจนแล้วนะคะกะบ่มีหยังแล้วเซียนซองบ่มีหยังสิเว้าแล้วคุณพ่อคุณแม่ <laughs> เว้าไปเบิดทุกอย่างทุกอันทุกแนวแล้วนะคะมื้อนี้กะบรรยากาศกะฝนตกนะคะครึมๆทางบ้านเซียนซองกะฝนตกนะคะมื้อนี้ก็ได้ตามบุญนำโชคออกมาสวนนะคะ เพิ่นบอกว่ามาซอยงานแน่ว่าสั่นช่วงนี้ยากแห้งนะคะ ก็เลยได้ตามเพิ่นมาเลยได้มาเว้าคลิปอยู่ในรถนะคะ แบบนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะจิเป็นแนวทางของไผกับฝากคุณพ่อคุณแม่ค่อยติดตามไว้เนาะเดี๋ยวเซียนซองตามให้ทุกสำนักนั่นแหละค่ะ แต่บ่รู้ว่าแต่ละเซียนแต่ละสำนักนะคะเพิ่นจะพร้อมปล่อยบอนะคะ ถ้าตามแล้วนะคะ เพิ่นพร้อมปล่อยเซียนซองก็จะพยายามนำเสนอนะคะเฮ็ดคลิปนำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณค่ะ